เปิดตัวนางเอกใหม่ฌอห์น จินดาโชติคืออดีตดาราเด็กชื่อดัง อดีตนักแสดงเด็กชาร์เลท วาศิตา เฮเมเนา ปัจจุบันโตเป็นสาว และกลับมาประเดิมละครในบทนางเอกเต็มเรื่องเป็นครั้งแรกประกบพระเอกรุ่นพี่ฌอห์น จินดาโชติในเรื่องพระนคร 2410 ละครพีเรียดโรแมนติกทางช่องวัน 31 ชาร์เลทเผยว่านี่ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่ได้รับบทนางเอกและบทนำค่ะ ส่วนตัวไม่ได้กดดันว่าเป็นนางเอกขนาดนั้น แต่ด้วยบทมีความท้าทายหลายอย่างเลยทำให้เต็มที่กับตรงนั้น ตั้งใจและทำเต็มที่พยายามไม่กดดันตัวเอง ถ้ากดดันตัวเอง กลัวจะทำได้ไม่ดีค่ะ พยายามทำเต็มที่ทุกๆฉาก ประสบการณ์การแสดงที่ผ่านมากับตอนนี้แตกต่างกันเยอะนะ ตอนเด็กก็ได้รับบทเด็กไปเลย ความแตกต่างของคาแรคเตอร์ก็จะน้อย สดใสสดใส แต่พอโตขึ้นคาแรคเตอร์ก็ต่างขึ้นเรื่อยๆ บวกกับโตขึ้น เข้าใจบทเองได้ จำบทเองได้ ทำการบ้านได้เองหมด ก็ต้องมีความมั่นใจ และมีความรับผิดชอบในการทำงานมากขึ้น ท้าทายมากขึ้น ดีที่ท้าทาย หนูเองจะได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ดีกว่าที่จะเหมือนเดิมซ้ำๆค่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าโตมากขึ้นระดับหนึ่ง โตขึ้นได้เห็นการทำงานที่เต็มรูปแบบมากขึ้น เข้าใจคำว่าหน้าที่มากขึ้น มีความรับผิดชอบมากขึ้น ก็ทำให้เราโตขึ้น สิ่งรอบข้างเป็นตัวสอนเราเองค่ะ